ค่ะ วันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเราเปิดซีซั่นใหม่ของรายการ Stage Fighter ไมหมู่สู้ฟัดนะคะ ซึ่งซีซั่นนี้จะใช้ชื่อว่า Stage Fighter ตำนานหมู่สู้ฟัด โดยนำเอาศิลปินที่เป็นระดับตำนานทั้งหมด สิบแปด คนมายืนบนเวทีเดียวกัน แล้วก็แข่งขันกันนะคะ เพื่อที่จะเอ่อแบ่งออกเป็นทีมแล้วก็แข่งขันกันเพื่อจะหาผู้ชนะนะคะ แล้วก็เราจะนำเงินรายได้ที่ ทีมที่ชนะได้เนี่ยไปมอบให้กับการกุศลคือมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวก ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ทำไมถึงเป็นมูลนิธิ
พอดีเราเราทำเรื่องเสียงเพลงนะคะ เราทำเรื่องการร้องเพลง เราทำเรื่องเอ่อการฟังการได้ยิน ซึ่งเราโชคดีมากๆที่ที่เราได้ยิน เราโชคดีมากๆที่เรามีอวัยวะที่สมบูรณ์ในเรื่องของการฟังและการพูดและการร้องเพลง เราเลยได้ยินเสียงเพราะๆแบบนี้ แต่ว่ายังมีน้องๆเด็กๆอีกเยอะมากที่ไม่มีโอกาส เช่นพวกเราเขาเป็นเด็กที่ มีความบกพร่องทางด้านการรับฟังการได้ยินเนี่ยตั้งแต่เกิด ซึ่งถ้าเกิดจะผ่าตัดเปลี่ยนประสาทหูเนี่ยต้องเป็น อยู่ในช่วงอายุที่ที่เกินสี่ขวบไปเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันมีช่วงเวลาค่อนข้างสั้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เด็กๆจะจะได้ทำการผ่าตัดเนี่ยมันน้อยมากเต็มทีค่ะ
พี่กี้บ้างค่ะเป็นไงบ้างคะมาร่วมเป็นการกุศลในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่พี่ฉอดให้กี้ได้มาร่วมกับศิลปินตำนานท่านอื่นๆนะคะ ได้มาร่วมทำบุญกันให้เด็กศูนย์ถึงสี่ขวบนะคะ ได้มีโอกาสได้ยินจากที่ไม่มีโอกาสเลยนะคะ ตรงนี้เราช่วยได้ค่ะ ก็สามารถบริจาคเงินได้ด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมีการเปิดบัญชีขอรับบริจาคด้วยนะคะ เอาแบบค่ะ
ตำนานมาเจอกันขนาดนี้การแข่งขันจะเข้มข้นขนาดไหน
พี่อีทเป็นคนตอบได้ค่ะ
พี่อีทอยู่ไหนคะพี่อีทมา
เราจะมาส่งให้พี่
ยังไม่ถึงตำนานครับยังไม่แหลกพอ ขอบคุณพี่ฉอดจริงๆครับขอบคุณ
มันจะเข้มข้นขนาดไหนพี่อีทว่า
ผมว่าทุกคนก็มาเพื่อจะให้ความบันเทิงกับทุกคนอยู่แล้วครับแต่สิ่งความบันเทิงที่ถ่ายทอดออกจากเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดไปถึงเด็กตรงนั้นคือสิ่งที่เรา ภูมิใจและดีใจที่สุดที่ได้ทำครับ
อ่ะอิงอิงหน่อยสิ อิงอิงหน่อยสิ
ดีใจอย่างเดียวเลยค่ะดีใจได้ทำบุญอีกแล้วทำบุญร่วมกันอีกแล้ว ค่ะ
เป็นไงบ้างแบบความรู้สึกของเราแบบตื่นเต้นไหมเอ่ยแบบได้มาเจอกัน
นี่ต้องถามพี่แอนพี่แคทนี่
ผ่านมาแล้วนะคะโอ้โหคือแบบตอนแรกว่าเอ้ยเฮ้ยเรามาสนุกสนานแต่แบบพอมาถึงเวทีจริงๆแล้วขึ้นมายืนอยู่คนเดียวปุ๊บนี่คือแบบ มันเหมือนเรา
จะเป็นลม
ใช่จริงๆคือแบบขึ้นมาแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ใช่ของเราด้วยเราแบบคือบางเพลงอาจจะเคยร้องบ้างหรืออะไรเงี้ย คือทุกคนถามเหมือนกันหมดเลยมีเนื้อเพลงให้ดูด้วยไหมคะ เหมือนกันหมดแล้วก็แบบคือมันมันตื่นเต้นเหมือนเราได้ เอาเพลงใหม่ ของเรามาแบบมาเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรก แต่สนุกค่ะสนุก
ไม่เคยฟังไม้เด็ดผลไม้เด็ดของตัวเองแบบ มาไหมเอ่ย
งัดมาแล้ว
งัดมาแล้ว
สร้างความกดดันให้กับพวกเรานะคะ
ไม่ไม่ใช่กดดันเฉพาะคู่แข่ง กดดันในคนในทีมด้วย
ทีมทีมเดียวกันยังมองหน้ากันเอายังไง
แอนถอดไม่รู้จะถอดสู้ตอนไหน
นั่นสิ
เอาแบบ
ต้องมีแบบทั้งทีมเจอกันเป็นตัวต่อตัวด้วย
ตัวต่อตัวครับ
กดดันไหมแอน
ก็จริงๆมันไม่ได้กดดันนะ แต่เรากดดันตัวเองมากกว่า เหมือนเรารู้สึกว่าว่าเราตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้ดีเพราะว่าทุกคะแนนมันเป็นเงินที่แปลเปลี่ยนไปในมูลนิธิทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
เอาแบบตำนานรุ่นเด็กๆบ้างไหมคะแชมป์ไหมคะ
รุ่นเด็กๆครับนี่ครับ
มาสิ
แชมป์ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รุ่นใหญ่แบบ
เด็กสมบูรณ์
ทีมเด็กสุดเลยพี่
ตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นเกียรติครับที่ได้มาอยู่กับพี่ๆทุกๆคนรวมไปถึงการทำบุญครั้งนี้นะครับ ก็เสียงเพลงเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้ไม่มีใครไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นมันเป็นถือว่ามันเป็น gift ที่ที่พิเศษจริง ๆ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็รายการ
พี่ฉอด
โทษทีครับพี่ฉอดครับ
จะเล่นมุกทำไมไม่บอก
นั่นสิ
นอนน้อยนอนน้อย
นอนน้อยนะฮะ ก็วันนี้ Stage Fighter มันคงไม่ได้เป็นการต่อสู้กันระหว่างพวกเราฮะแต่ก็เป็นขอเป็นตัวแทนน้องๆที่เขาสู้ชีวิตมานะครับ แล้วก็ทำให้เขาได้ยิน
เอาคนที่เราไม่ค่อยเห็นหน้าไหมคะพี่ไทยคะเชิญ
พี่ไทยเชิญครับ
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่พูดสักนิดนึง
เป็นไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้เตรียมไว้
อ๋อครับก็ดีใจครับที่
ดันหลังไหม
เอออ่ะ
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับดีใจครับที่มาช่วยกันทำการกุศลแล้วก็คือยังท่องเนื้ออยู่เลยครับ ก็ดีใจนะครับเจอพี่ๆน้องๆกันทั้งสิบแปดคนแล้วรู้จักเป็นการส่วนตัวก็เยอะแยะด้วยหลายๆหลายๆหลายๆรายการทำไม่ได้ขนาดนี้จริงๆต้องขอขอบคุณทางรายการและพี่ฉอดด้วยนะครับที่ทำให้พวกเรามานั่งเป็นเด็กหลังห้องกัน
พี่แก้วไหนพี่แก้ว
เกล
ครับเชิญครับ
พี่แก้วนะ
เกลเกลพร้อมเต็มที่ฮะฝึกซ้อมมาสองอาทิตย์แล้วค่ะสำหรับเพลงเพลงเดียวฮะคือคือต้องบอกว่าการมาร่วมเจอกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่เพลงของเราแล้วเราทำงานเราก็ถนัดหนักเพลงของเราเพลงของน้องๆเขาเราก็เอาไว้ฟังแล้วพอเราจะมาทำทีมันมากมาย แต่ว่าเป้าหมายที่อยากจะให้คือได้ให้คนดูทุกคนได้มีความสนุกแล้วก็รวบรวมเพื่อจะได้ทำบุญร่วมกันอันนี้เราว่าสำคัญสุดๆแล้วค่ะสนุกร่วมกันค่ะ
ค่ะค่ะก็ก็ติดตามดูนะคะสำหรับเอ่อ Stage Fighter ตำนานหมู่สู้ฟัดนะคะช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
เวลา
ทุ่มสี่สิบห้าโดยประมาณครับ
มันหลายรายการ
ยังดีที่จำเวลาได้
วันจันทร์ถึงศุกร์ทุ่มสี่สิบห้านะคะแล้วก็ออกอากาศตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมสำหรับซีซั่นนี้ติดตามแล้วก็แล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วยกันด้วยนะคะ